กินข้าวบ้างนะลูก แฟนคลับแห่เป็นห่วงใหม่ดาวิกา ลงรูปเห็นซี่โครงหวั่นเป็นคลั่งผอม ถือเป็นนักแสดงสาวที่สวยปังระดับแนวหน้าของวงการบันเทิงไทยอยู่แล้วสำหรับนางเอกสาวใหม่ดาวิกา เพราะไม่ว่าจะแต่งตัวลุคไหนแนวไหนก็เอาอยู่ทุกลุค แต่ล่าสุดใหม่โพสต์ภาพถ่ายแฟชั่นสุดเก๋ในลุคกระต่ายน้อยแสนซนแต่แอบโชว์ความแซ่บเล็กๆ กับท่าโพสอวดเอวเพรียวบาง งานนี้แฟนคลับเข้ามากดไลค์ปาหัวใจใส่รัวๆ แต่ก็มีหลายคนอดรู้สึกเป็นห่วงไม่ได้ เพราะภาพเซตนี้ใหม่ดาวิกาดูผอมจนเห็นกระดูกซี่โครง โดยบอกว่าเป็นห่วงอยากให้ใหม่กินข้าวบ้าง หวั่นเป็นโรคคลั่งผอม